คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาหลักการฮานอยของเจ๊นกเอี้ยง ประจำวันนี้ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ๊นกเอี้ยงให้เด่น สี่ หก สอง ครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ